ห้องหมายเลข 404 เอกยืนมองตึกตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมด มันคืออพาร์ตเมนต์เก่าๆ สูง 5 ชั้น ที่สีซีดจางไปตามกาลเวลา ชื่อเจริญสุขแมนชั่นที่ติดอยู่บนป้ายหน้าตึก ดูจะเป็นเรื่องตลกเมื่อเทียบกับสภาพที่เห็น แต่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คนเพิ่งจบใหม่และเพิ่งได้งานอย่างเขา จะหาได้ในเมืองกรุงด้วยงบประมาณจำกัด ห้อง 404 นะพ่อหนุ่ม เสียงของลุงสมเจ้าของอพาร์ตเมนต์ดังขึ้นข้างๆ พร้อมกับยื่นพวงกุญแจให้ เดือนละ 3,500 ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอกรับกุญแจมา ขอบคุณครับลุง เออ ตามสบายนะ มีอะไรก็ลงไปเรียกข้างล่าง ลุงสมพูดจบก็เดินหันหลังกลับลงบันไดไปอย่างรวดเร็วผิดกับอายุ เหมือนไม่อยากจะอยู่บนชั้นนี้นานนัก เอกไขกุญแจเข้าไปในห้อง 404 สิ่งแรกที่ปะทะจมูกคือกลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นเหมือนสนิมจางๆ ภายในห้องเป็นสตูดิโอขนาดกระทัดรัดมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เท่าที่จำเป็น เตียงเหล็ก ตู้เสื้อผ้าไม้ และโต๊ะเล็กๆ ริมหน้าต่าง สภาพไม่ได้เลวร้ายนักเมื่อเทียบกับราคา เขาลากกระเป๋าเดินทางใบเดียวของเขาเข้ามาในห้อง แล้วปิดประตู ความเงียบเข้าปกคลุมทันที เขาทิ้งตัวลงบนเตียงที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตอย่างเหนื่อยอ่อน อย่างน้อยคืนนี้ เขาก็มีที่ซุกหัวนอนเป็นของตัวเองแล้ว คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ ไม่มีอะไรผิดปกติ เอกคิดว่าตัวเองโชคดีที่เจอห้องราคาถูกและไม่มีปัญหากวนใจ แต่เขาคิดผิด คืนที่สอง เรื่องราวแปลกๆ เริ่มต้นขึ้น มันเริ่มจากเสียงหยดน้ำ ติ่ง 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 เอกตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงนั้น เขาลุกขึ้นไปดูในห้องน้ำ แต่ก๊อกทุกตัวปิดสนิท ไม่มีร่องรอยของน้ำรั่ว เขาคิดว่าคงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ หรือท่อส่วนกลาง แต่เมื่อเขากลับมาล้มตัวลงนอน เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหูของเขาเอง คืนต่อมานอกจากเสียงหยดน้ำแล้วยังมีเสียงเหมือนคนอาบน้ำดังมาจากในห้องน้ำทั้งๆที่เขาอยู่คนเดียวในห้อง เสียงฝักบัวกระแทกพื้น เสียงเหมือนคนขยับตัวไปมา เขาตัดสินใจรวบรวมความกล้าเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู พรึบ ทุกอย่างเงียบลงทันทีที่เขาเปิดประตู ภายในห้องน้ำว่างเปล่า มีเพียงไอน้ำจางๆเกาะอยู่บนกระจกเงา และความรู้สึกเย็นเยียบที่ทำให้เขาขนลุกชัน เอกเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เขานอนเปิดไฟทั้งคืน แต่ก็ยังคงได้ยินเสียงประหลาดอยู่ร่ำไป บางครั้งเป็นเสียงผู้หญิงสะอื้นไห้เบาๆ บางครั้งเป็นเสียงเหมือนมีคนพยายามจะบิดลูกบิดประตูเข้ามา เขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ป้าเจ้าของร้านขายของชำใต้ตึกฟัง ป้าแกมองหน้าเขาด้วยแววตาสงสาร ก่อนจะส่ายหน้าช้าๆ หนุ่มเอ้ย ห้องนั้นน่ะ ไม่มีใครอยู่ได้นานหรอก ทำไมเหรอครับป้า เอกถามด้วยใจที่เต้นระรัว เมื่อปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าอยู่ ป้าแกลดเสียงลง ชื่อฝน เป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานโรงงาน หน้าตาน่ารัก นิสัยดี แต่ดวงไม่ดี เขาตายในห้องนั้นแหละ ตาย ตายยังไงครับ ไฟช็อตตายในห้องน้ำเห็นเขาว่าเครื่องทำน้ำอุ่นมันเก่าแล้ว ไฟรั่ว กว่าคนจะไปเจอก็นอนตายมา2 วัน สภาพดูไม่จืดเลยคำพูดของป้าทำให้ภาพทุกอย่างในหัวของเอกชัดเจนขึ้น เสียงน้ำ เสียงคนอาบน้ำ เสียงร้องไห้ มันคือภาพจำสุดท้ายของพี่ฝน ผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นหน้า ย้ายออกเถอะหนุ่ม ป้าแนะนำก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่เอกย้ายออกไม่ได้ เขาเพิ่งจ่ายค่ามัดจำล่วงหน้าไป เงินเดือนเดือนแรกก็ยังไม่ออก เขาไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไป อย่างน้อยก็ให้ถึงสิ้นเดือน เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าวิญญาณของพี่ฝนคงแค่ต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง เธอคงไม่มีเจตนาร้าย แค่ยังคงยึดติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้เท่านั้น แต่คืนนั้นเอง เอกก็ได้รู้ว่าเขาคิดผิดมหันต์วิญญาณตายโหงไม่เคยปราณีใคร บทที่2ภาพฉายซ้ำ คืนนั้นฝนตกหนัก เอกปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อกันเสียงลมและฝนที่สาดเข้ามา เขานั่งทำงานอยู่บนเตียง พยายามไม่สนใจบรรยากาศที่วังเวงรอบตัว แต่แล้วไฟในห้องก็เริ่มกระพริบติดติดดับดับๆ ฟืบ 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 เอกถอนหายใจอย่างหัวเสีย คงเป็นเพราะพายุ เขาคิดอย่างนั้น แต่แล้วไฟก็ดับพรึบลงไปทั้งห้อง ทิ้งไว้เพียงความมืดมิด และเสียงสายฝนที่กระหน่ำอยู่ด้านนอก ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงเปิดน้ำในห้องน้ำ สา คราวนี้มันดังกว่าทุกครั้ง ดังราวกับมีคนเปิดน้ำทิ้งไว้เลย เอกสั้นตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ในความมืดนั้น เขามองเห็นประตูห้องน้ำที่เขาปิดไว้สนิทค่อยๆ แง้มออกเองช้าๆ อีด มีแสงสว่างนวลลอดออกมาจากช่องว่างของประตูพร้อมกับเงาตะคุ่มของใครบางคนที่ยืนอยู่หลังประตูนั้น ใครน่า เอกตะโกนออกไป เสียงของเขาสั่นจนควบคุมไม่ได้ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงน้ำที่ยังคงดังต่อเนื่อง และเสียงสะอื้นที่เขาคุ้นเคยก็ดังขึ้น มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมาน เอกไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจเขา อาจจะเป็นความกลัวที่พุ่งถึงขีดสุด หรืออาจจะเป็นความสงสารที่เขามีต่อวิญญาณดวงนั้น เขาลุกขึ้นจากเตียงแล้วค่อยๆ เดินตรงไปยังห้องน้ำ เมื่อเขาไปถึงหน้าประตูเขาก็ค่อยๆ ผลักมันเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้เขายืนนิ่งราวกับถูกสาป ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้อยู่ใต้ฝักบัว เธอสวมเสื้อยืดเก่าๆ กับกางเกงขาสั้น เนื้อตัวเปียกปอน ผมยาวสยายปิดบังไฟหน้า ร่างของเธอกำลังสั่นเทาอย่างรุนแรง พี่ฝนแล้วครับ เอกถามเสียงแผ่ว ร่างนั้นหยุดสั่นแล้วค่อยๆ หันกลับมามองเขา ใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้แวว ริมฝีปากที่สีม่วงคล้ำ ที่มุมปากมีฟองน้ำลายไหลออกมาเป็นทาง เธอจ้องมองมาที่เอก ดวงตาคู่นั้นไม่ได้แสดงความอาฆาตแค้น แต่เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัวสุดขีด ช่วยด้วย เสียงของเธอดังแหบพร่าและเบาหวิว มันช็อต ช่วยด้วย เธอกำลังติดอยู่ในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต กำลังเจ็บปวดทรมานกับเหตุการณ์ที่ฆ่าชีวิตเธอไปซ้ำๆเล่าๆ ภาพนั้นทำให้เอกรู้สึกสงสารจับใจ เขาลืมความกลัวไปชั่วขณะ ก้าวเข้าไปหาเธอหมายจะช่วยเหลือ ใจเย็นๆนะครับพี่ เอกยื่นมือออกไป แต่ทันทีที่ปลายนิ้วของเขากำลังจะสัมผัสกับแขนของเธอ ร่างของเธอก็สลายเป็นไอเย็นวาบหายไปต่อหน้าต่อตา พร้อมกันนั้น ไฟในห้องน้ำก็สว่างวาบขึ้นมาเองด้วย เอกยืนงงอยู่กลางห้องน้ำที่ว่างเปล่า เสียงน้ำเงียบไปแล้ว ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ เขาสูดหายใจลึก พยายามตั้งสติ หรือว่าเขาจะตาฝาดไปเอง แต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างบนพื้น รอยเท้า เป็นรอยเท้าเปียกน้ำที่เดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวเขา ก่อนจะเดินตรงไปหยุดอยู่ที่หน้าเครื่องทำน้ำอุ่นเก่าๆเครื่องนั้น และทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกถึงมัน กระแสไฟฟ้าสถิตที่วิ่งอยู่ทั่วอากาศจนขนของเขาลุกชัน เครื่องทำน้ำอุ่นส่งเสียงดังแปลกๆ เหมือนกำลังจะทำงานผิดปกติ เขากำลังจะก้าวถอยหลังออกมา แต่อยู่ดีๆ มีมือที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากด้านหลังแล้วผลักเขาอย่างแรง อาก เอกเสียหลัก ร่างของเขาเซถลาไปข้างหน้า และด้วยสัญชาตญาณของการหาที่ยึดเกาะ มือขวาของเขาก็คว้าไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนั้นเต็มๆอ้า กระแสไฟฟ้าแรงสูงวิ่งพล่านไปทั่วร่างของเขา กล้ามเนื้อกระตุกอย่างรุนแรง ดวงตาของเขาเบิกโพลง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นในกระจกเงาคือร่างของพี่ฝนที่ยืนซ้อนเขาอยู่ด้านหลัง ใบหน้าของเธอไม่ได้ดูน่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับมีรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก รอยยิ้มที่ดูเหมือนจะพูดว่า มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ แล้วสติของเอกก็ดับวูบลง บทที่ 3 ผู้เช่ารายใหม่ 3 เดือนต่อมาไมายสาวออฟฟิศคนใหม่ลากกระเป๋าเดินทางสีชมพูใบใหญ่มาหยุดอยู่หน้าห้อง 404 เธอมองป้ายเลขห้องแล้วยิ้มออกมาอย่างพอใจ ในที่สุดเธอก็หาห้องเช่าราคาถูกในกรุงเทพได้สักที ห้องนี้เลยหนู ลุงสมยื่นกุญแจให้เธอด้วยท่าทีเช่นเดิม เจ้าของคนเก่าเขาย้ายออกด่วนน่ะ เลยลดราคาให้พิเศษ ขอบคุณมากครับลุง มายรับกุญแจมาอย่างมีความสุข เธอไขประตูเข้าไปในห้องกลิ่นอับชื้นยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ห้องดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี เธอวางกระเป๋าลงแล้วเดินสำรวจรอบๆ ทุกอย่างดูปกติดีสำหรับห้องเช่าราคาถูก คืนนั้นหลังจากจัดของเสร็จ ไมค์ก็เข้าไปอาบน้ำเพื่อชะล้างความเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับสายน้ำอุ่นๆ จู่ๆไฟในห้องน้ำก็กระพริบ ฝืบ ฝืบ อะไรกันเนี่ย เธอพึมพำอย่างหัวเสียเล็กน้อย แล้วเธอก็ได้ยินเสียงสะอื้นไห้เบาๆ อยู่ฝั่งห้อง ไม้ใจหายวับ เธอหันควับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร เธอพยายามเงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงนั้นก็เงียบไปแล้ว คงหูแว่วไปเองมั้ง เธอบอกตัวเอง เธออาบน้ำต่อ แต่ความรู้สึกหวาดระแวงก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เธอมองไปที่กระจกเงาที่ฝ้าฟางไปด้วยไอน้ำ แล้วค่อยๆ ใช้มือปาดไอน้ำออกเพื่อส่องดู ภาพในกระจกสะท้อนให้เห็นใบหน้าของเธอเอง แต่เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ด้านหลังของเธอมีร่างโปร่งแสงของหญิงสาวผมยาวในชุดเก่าๆยืนอยู่ ดวงตาของเธอเบิกโพลงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และที่น่าสะพรึงกว่านั้นคือ ข้างๆหญิงสาวคนนั้นยังมีร่างของผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ด้วย เขาสวมเสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน ใบหน้าของเขาหล่อเกลาแต่ซีดเซียว ดวงตาของเขาจ้องตรงมาที่ไมค์จากในกระจก แววตาคู่นั้นว่างเปล่าและสับสน ราวกับวิญญาณที่ยังหาทางไปไม่ได้